สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ฉีดพ่นซุปเปอร์ไมโครมิกซ์ผักสวนครัวรอบบ้านกันนะคะ ขวดนี้ก็ประมาณ 1.5 ลิตร เราใช้ ซุปเปอร์ไมโครมิกซ์ เพียงนิดเดียวนะคะ อย่าใช้เยอะ ซองนี้มีทั้งหมด 50 ช้อนนะคะ เราใส่นิดเดียวพอนะคะ นิดเดียว ตึ๊บ ดูการทำงานของเขานะคะ พลังอีออนค่ะ ดูนะคะ เขาจะทิ้งดิ่งลงไปจนถึงก้นขวดโดยที่เราไม่ต้องเขย่าเลยนะคะ นี่คือพลังอีออน ผักสวนครัวรอบบ้านแล้วก็พืชผักรอบบ้าน ไม่ได้ใช้สารเคมีอย่างอื่นเลยนะคะ ใช้ซุปเปอร์ไมโครมิกซ์อย่างเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปฉีดพ่นกันเลย อันนี้เป็นยี่หร่านะคะ เดี๋ยวนะคะ ฉีด พ่น อันนี้ตัวฉีดง่ายๆ เราก็ฉีดพ่นแค่นี้ค่ะ วิธีการฉีด ส่วนกระชายนี่ก็กระชายเขางามมากแล้วค่ะ แล้วก็เตรียมจะเก็บเกี่ยวแล้ว พอละไม่ต้องฉีดแล้วค่ะ พริกไทย นี่อันนี้พริก ดูใบพริกนะคะ ใบพริกใหญ่มาก สมบูรณ์มาก อันนี้เป็น กะเพรานี้เราก็ตัดแล้วเราก็ปล่อยให้เขาแตกใหม่ ส่วนทุเรียนเดี๋ยวเราจะใช้ตัวเครื่องที่5 ลิตรฉีดนะคะ แต่ถ้าพืชผักสวนครัวเล็กๆอย่างนี้เราก็ จะใช้ แค่นี้พอ ทุเรียนนี้เดี๋ยวจะให้คุณบุญฤทธิ์เป็นคนฉีดนะคะ เพราะว่ามันต้องฉีดสูง เดี๋ยวไปดูผักอื่นๆ อันนี้เป็นพริกนะคะ ดูความสมบูรณ์ของต้นพริกนะคะ ฉีดพ่นซุปเปอร์ไมโครมิกซ์ ทุก7 วันค่ะ แค่นี้เองค่ะ พริกต้นนี้เขาสูงเพราะว่าตรงนี้ไม่มีแสงแดดเลยนะคะ ธรรมชาติของพืชเขาก็จะยืดเพื่อหาแสงค่ะ นี่เป็นผักหวานบ้าน ผักหวานบ้านนะคะ อันนี้เป็นผักชีฝรั่งเพิ่งจะลงพื้น ดูใบมะกรูดนะคะใบมันเงามาก นี่ค่ะพริก อันนี้เป็นพริกที่ทำสาวนะคะ ทำสาวเสร็จเราก็ฉีดพ่นด้วยซุปเปอร์ไมโครมิก สองต้นค่ะพริกทำสาวสองต้น ดูการเจริญเติบโตของเขานะคะ คืองามมากสมบูรณ์มาก ไม่ใช่สมบูรณ์อย่างเดียวนะคะเมล็ดเขาก็จะออกมาสมบูรณ์ด้วย อันนี้เป็นมะนาวนะคะ มะนาวที่เพาะเมล็ดเองค่ะ เราก็ฉีดพ่นอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกันทุกอย่างเลย ฉีดพ่นไปเลย ใบโหระพา ตะไคร้ ผักบุ้ง หันมาดูผักบุ้งด้านนี้ค่ะ ผักบุ้งนี้ปลูกในอ่างนะคะกระถางนี้มีแต่ดินทรายกับใบไม้นะคะไม่ได้มี ดินอะไรมากมายอันนี้ก็เป็นผักบุ้งที่เพาะไว้นะคะ ผักบุ้งนี้ พร้อมที่จะตัดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาตัดผักบุ้งกัน เราจะตัดผักบุ้งเราก็ฉีดพ่นอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายๆ แค่หัวฉีดแบบไหนก็ได้ค่ะแต่ฉีดเป็นละอองฝอย ทุก7 วัน ผักสวนครัวรอบบ้านเราก็จะงามมาก นอกรั้วบ้านนะคะ บอนดำ อันนี้เป็นล้อรถนะคะตัดเสร็จแล้วก็เอากิ่งไม้ใบหญ้าใส่เข้าไปแล้วก็ปลูกพืชได้ ทั้งหมดนี้เพิ่งเสียบนะคะเสียบไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ติดแล้วค่ะซุปเปอร์ไมโครมิกซ์ของเราทำให้พืชติดง่ายติดเร็ว รากเดินเร็ว บันไดเศรษฐีค่ะนี่บันไดเศรษฐี ท่าน CBD ให้มาค่ะ อันนี้เป็นกะเพรานะคะ กะเพราแดง แล้วก็ไม้มงคลนะคะเราก็แขวนใส่กระถางไว้อันนี้ขยายซื้อมาแค่2กระถางนะคะ ที่เหลือคือขยายพันธุ์เองค่ะ นี่ข้างล่างนี้ก็เป็นใบไม้ใบหญ้าเอามา โยนใส่ไว้แล้วก็ปลูก พืชสวนครัว โอเคค่ะสำหรับวันนี้ นี่ค่ะฉีดพ่นเพียงเท่านี้เองค่ะ แค่ขวดนี้ขวดเดียวแล้วก็ซุปเปอร์ไมโครมิกแค่เพียงปลายช้อนนะคะทุกๆ7วันพืชงามมากค่ะ